ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เพจจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เติมเกม LOL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดเลยในรูปแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass รวมถึงเกมอื่นในเครือ Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ coin คืนและเป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะทั้งนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่านเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เรื่อยๆเลย รวมถึงเติมตลอดเวลาได้ผ่าน เว็บ index game dot in dot th มีทีมงานพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะให้บริการมามากกว่า สิบ ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ และพิเศษมากเลยสำหรับคนที่ติดตามช่อง HeimerGinger นะคะ คุณสามารถใช้โค้ดไปตรงที่กรอกโค้ดแล้วก็กรอกคำว่า HeimerGinger สาม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามีกรอกโค้ดไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะได้กรอกไปสะดวกสะดวกเนาะ แล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการลด สิบ บาทไปเลยทุกๆแพ็คนะคะสำหรับหนึ่ง ไอ ดี ค่ะ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะ เขาจะได้มาจ้างเราต่อนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง HeimerGinger เช่นเคยนะคะ เสียงอาจจะดูไม่ค่อยมีแรงหน่อยเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเราป่วยค่ะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อนะคะ เลยทำให้เราเจ็บคอมากเลย อันนี้ก็แอบลากสังขารมาทำคลิปนิดนึง เลยอาจจะไม่ได้มี inner เท่าเหมือนคลิปก่อนๆนะคะ แต่เราก็กำลัง healing ตัวเองแล้วก็กำลังรักษาตัวเองค่ะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาทำคลิปในส่วนของ Skin Soul Fighter นั่นเองค่ะ จะเป็นคลิปสุ่มก่อนนะคะ แล้วคลิปเล่นเกมจะตามมาทีหลังค่ะ ก็จะมี Soul Fighter Lucian Garen Wukong แล้วก็ Ryze ซึ่งเป็นตัวแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดที่ได้เข้ามาเลยนะคะ โดย Skin Soul Fighter Ryze เนี่ยจะเป็น Skin Exclusive ของ Wild Rift เฉพาะเลย แล้วก็จะมี Prestige ซึ่งเป็นของ Irelia ค่ะ เป็นสาวสวยเพียงหนึ่งเดียวของเราในบรรดาชายหนุ่มทั้งหลาย Soul Fighter จะมีสองรูปแบบค่ะ คือ Irelia Prestige ต้องสุ่มเท่านั้นเนาะ แล้วอีกอย่างก็จะเป็นในรูปแบบของกล่องสุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะ ก็ถ้าสุ่มจนถึง เก้าสิบห้ากล่องก็จะเป็น Milestone ได้ emote ที่ขยับได้ของอูคองนะคะ ระหว่างนั้นก็ทุกสิบกล่องก็จะมีโอกาส drop skin Soul Fighter ค่ะ ที่ยังไม่มีนะคะ แต่เราคิดว่าเราจะไม่สุ่มในกล่องนี้ค่ะ เนื่องจากเราขาดแค่สี่ skin เนาะ และถ้าซื้อขาดปุ๊บ มันก็ขาดไม่เท่าไหร่เอง <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม Irelia กันก่อนที่จะมาซื้อ bundle กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราขอซื้อไว้สัก สามร้อย อันแกล้งๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า เออเราค่อนข้างมั่นใจว่าดวงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก <laughs> ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อไว้สักสามร้อยเผื่อว่าถ้ามันออกพันหนึ่งก็ไว้เก็บรอบหน้าแล้วกันค่ะ แต่มันจะออกก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไม่ค่อยอยากคาดหวังเลย เริ่มกดกันเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม อืม ไม่มีทองทองออกมาเลยอ่ะ สี่สิบแปดก็ไม่แย่นะคะ อุ๊ย อะไรทองทองอ่ะ พันหนึ่งได้ไหม โอเคเลย คือ skin นี้ของลูลูเรามีแล้วว่าทุกคน คือมันเป็น skin กาชาอันแรกของ Wild Rift ที่มีเข้ามานะคะ แล้วเราก็แลกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เลยไม่ค่อยรู้อุ๊ย
Hi.
สภาพ ทุกคนรู้ไหมว่าเราซื้อ pass ของ Twisted Fate มาแล้ว เราเพิ่งได้ skin นี้ของซินช์มาเลยอะ <laughs> ทุกคน อืม ก็ดวงดีแหละ แต่ว่าเรามีหมดแล้วว่า แล้วอันนี้เราก็ได้มาแค่ สี่สิบ gemstone อะ Please tell me why ไป ไปต่อกันค่ะ อ่ะ สี่สิบสี่ พันหนึ่งเถอะ พันหนึ่ง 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 สุ่มมาหมื่นกว่าทีแล้ว ได้โปรดออกพันหนึ่งเถอะ โอเค เกมมันไม่รักเราแล้วจริงๆ เกม โอเค คือไม่ออกพันหนึ่งเนาะ แต่ออกแอนนี่ เคเลย เคเลย ก็ได้อยู่แหละ พันหนึ่ง โอเค หกสิบก็ไม่แย่ค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ่ะ หมดหรือยัง โอเค หมดละ เราได้มาทั้งหมด สามร้อย ไม่สิ สองร้อยกว่า เพราะตอนแรกเริ่มเรามีประมาณ เก้าสิบ กว่าเนาะ เท่ากับว่าเราได้มาแค่ สองร้อย เกือบ สามร้อย เท่านั้นเองค่ะ ในขณะที่ไอเรียต้องใช้ แปดร้อย gemstone และถ้าอยากได้เซตทั้งหมดต้องใช้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ gemstone และราคาทั้งหมดเราจะมาสรุปให้ตอนท้ายคลิปนะคะ เราขาดอีกประมาณ เจ็ดร้อย เนาะ ก็เดี๋ยวสุ่มกันต่อไปเลย รับของก่อน นะ กดต่อแบบฟิลฟิล อ่า ไม่ออกตัวทองมาเลยอะค่ะ อยากได้ทองทองหน่อยอะ ไหนดูสิ ห้าสิบสอง ขอร้องเลยนะ อันนี้คือยังมีความหวังว่าเม็ดทองมันจะออกมานะคะ ไหน อ๋อ โอเค ชายแท้มาก คุณนะ ขอร้องเลย พันหนึ่ง ห้าสิบหก เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้าย ก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง โห คือเจ็บคอก็เจ็บคอแต่ยังร้องเพลง มันก็แบบเฉลี่ยที่แบบ สี่สิบห้าสิบเงี้ยแหละ ไม่ค่อยไปไหนหรอก พันหนึ่งอ่ะ ไม่มีทางจะออกมาหรอก เอาจริง เราจะสุ่มจนหมดก่อนที่เราจะได้ไปสุ่มไรซ์ไหมเนี่ย ได้อะไร ได้ skin ชาร์จ ไม่ค่อยอยากได้อะ ได้ skin ไอเรียมากกว่าดิ ออกมาเถอะพันหนึ่งอะ ขอร้อง หมดไปจะหมื่นวายคอแล้วนะ ต้องหมดอีกเท่าไหร่ เฮ้อ หน่อย อุ๊ย พันหนึ่งได้ไหม อ๋อ โอเค อันนี้คือพันวายคอยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวเราตัดสินใจว่าเราจะซื้อทุกอย่างยกเว้นท่าโพสอันแรกนะคะ ท่าโพสอันแรกเอาไว้ก่อน เฮ้ยพันหนึ่งหรือเปล่า พันหนึ่งหรือเปล่า อ๋อ โอเค คือ skin นี้เรา drop ได้แบบประมาณสามรอบแล้วมั้งทุกคน น้อยมาก พันหนึ่ง โอเค ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่ออกนะคะ อีกรอบมันถึงจะออก ท้อละ เริ่มท้อใจแล้วนะคะ อืม ถ้าสุ่มอีกสองรอบก็น่าจะได้แล้วมั้ง เดา ไหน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  มาดูซิว่าได้อะไร หกสิบ อืม ขาดอีกรอบหนึ่งใหญ่ๆอ่ะ ก็สุ่มไปเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวลองสุ่มรอบหนึ่งกันละกัน พันหนึ่ง พันหนึ่ง โอเค สีฟ้า ไม่ออกให้กันเลย ต่อยี่สิบเจมก็โอเคอยู่นะคะ อืม ไหนๆก็ไหนๆละ สุ่มอีกสักรอบสิ เพื่อจะได้เหมาหมดไปเลย สุ่มก็คือเหมาหมดอยู่ดีนะคะ เอ้ย ยี่สิบ รอบนึง เย้ สุดท้ายก็ไม่พันแตกอยู่ดี เฮ้ย มันขาดแค่เจมเดียว ขอร้องเลย แล้วแม่งแกล้ง <sighs> อยากเปิดเพลงเคยรักฉันบ้างไหมของพี่เสกให้ฟังจังเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็ถึง milestone ที่เราอยากได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแลกไอเรียกันค่ะ นี่สวยมาก ดูแบบดู girly girly เนาะ ไม่เหมือนนะ ร่างต้นที่ ออกแนวแอโรบิกเลยอะ สวยมากเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปแลกกันอื่นกันต่อ ปึ๊บ แลกกรอบ แลกท่าโพสที่สอง ท่าโพสที่หนึ่ง อุ๊ย เพิ่งเห็นว่าท่าโพสที่หนึ่งไม่เหมือนกันด้วย ปกติ skin epic ที่มันทำมันเป็น prestige ท่าโพสที่หนึ่งมันจะต่างกันนะคะ เฮ้ย มันจะเหมือนกันนะคะ เอาละ เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อ skin Soul Fighter ทั้งหมดกันค่ะ มันลดเยอะเหมือนกันนะทุกคน ถ้าซื้อเหมือนเดิมนะ แถมยังได้แบบพวกท่าวาร์ปแล้วก็ emote ไรซ์ด้วยค่ะ กดซื้อไปเลย ชิวๆ นี่นะคะ Soul Fighter Garen อุ้ยหมุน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  จริงสิตัวนี้เราก็ไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่าทุกคนก็แบบ เอ้าไม่ให้เล่นแล้วซื้อทำไมอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเราจะมาดูเขาทำไมถึงซื้อทั้งครบเซตเนาะ อุ้ยลูเชียนหล่อมากคุณนะ เป็น skin ลูเชียน exclusive ที่โคตรหล่อเลย แต่ไรซ์เราว่าคู่สีเขาแอบตลกตลกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นไรซ์ให้กันดูในคลิปหน้าด้วยนะคะ อ่ะ น่าจะลิงไหม เออ อูคองเหลือตัวสุดท้ายละ ความเลิศอันนี้ ไปกันต่อค่ะ นี่นะคะ ทุบมาแล้วช่ำๆช่ำๆเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ ไปที่ Display Case แล้วก็ Claimable Rewards นี่ค่ะ มันจะได้เป็นไอคอนไอเรียที่ขยับได้ชื่อว่า Fight Frenzy ค่ะ สวยมาก ทุกคนดูดิ ปังเกิน เดี๋ยวเรามาลองกดใช้กันดูนะคะ ยังเป็น HeimerGinger อยู่เลย และอันนี้ก็จะเป็นราคาทั้งหมดที่เซตนี้ควรจะซื้อถ้าเราอยากได้ไอคอนหรือโปรไฟล์ไอเรียนะคะหนึ่งอาทิตย์แรก skin ไอเรียจะลดเหลือ แปดร้อย Orange Gemstone แล้วก็ของแต่งทั้งหมดอีกรวมๆเป็น สองร้อยสามสิบสอง Orange Gemstone รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone นะคะ หนึ่งกล่องสุ่มหรือว่าซื้อกุญแจ Hextech สิบ ดอกอะ่ะ มันจะได้ขั้นต่ำออกแบบเกลือๆเลยก็ แปด Orange Gemstone ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Wild Core เนาะ ถ้าเอาแค่ skin แล้วก็เอา แปดร้อย Orange Gemstone มาหาร แปด ที่เป็นขั้นต่ำของ Orange Gemstone เราจะได้เท่ากับว่าเราต้องสุ่มร้อยกล่อง หรือว่าเราต้องซื้อกุญแจพันดอกนั่นเอง หนึ่งร้อย กล่องคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ Wild Core เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน Wild Core ถ้าอยากได้แค่ skin ของไอเรียนะคะ และถ้าอยากเอาของตกแต่งด้วยก็จะเป็นเอา หนึ่งพันสามสิบสอง มาหาร แปด เท่ากับเราต้องซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่องหรือว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอกนั่นเอง เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่องมาคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ Wild Core เท่ากับเหมาทั้งหมดของไอเรียจะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ Wild Core ค่ะ ราคาเหมาเซต Soul Fighter จะเป็น Soul Fighter ไอเรีย หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บวกกับกล่อง bundle Soul Fighter ที่เรากดซื้อไปก่อนหน้านี้อีก ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า Wild Core รวมทั้งหมดเป็น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า Wild Core ค่ะ แต่ว่าเราหมดไปไม่ถึงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเรามี Orange Gemstone ที่ดองไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เราไม่ได้ดวงซวยกดได้ สี่สิบ Orange Gemstone ทุกรอบ เราก็เลยไม่เสียเยอะเท่านี้ค่ะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสุ่มของ Soul Fighter Irelia Prestige จริงๆตอนแรกอะเราเองก็ว่าจะสุ่มตัวของ Soul Fighter ปกติด้วยนะคะ แต่คิดไปคิดมาแล้วเราว่าซื้อขาดมันคุ้มกว่านะ เพราะถ้าสมมติว่าเราซื้อ Soul Fighter Limited Chest อันนี้ไปใช่ไหม สิบ กล่องได้หนึ่ง skin ก็จริง แต่ว่าเราขาดแค่สี่ตัวเนาะ แล้วสี่ตัวเราก็จะได้ไม่แค่ skin นะคะ เราจะไม่ได้ในพวกของท่า pose รวมถึงกรอบอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันต้องมาซื้อแยกอีกทีแล้วว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะคะยกเว้นว่าคุณอยากได้ emote จริงๆจะสุ่มแบบขำๆไปจนถึง เก้าสิบห้ากล่องก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ทุกอย่างก็มีประมาณนี้ค่ะ ยังไงวันนี้ HeimerGinger ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แบบสั้นๆ เพราะว่ายังไม่อยากออกเสียงหรือว่าใช้ลำคอมากในคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวคลิปเล่น Skin Soul Fighter Irelia ก็จะตามมาทีหลังในวันข้างหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง HeimerGinger ด้วยนะคะ เราจะรีบฟื้นตัว แล้วก็มาทำคลิปเพื่อพากย์ให้ทุกคน ได้รับชมรับฟังกันเร็วๆนะ บ๊ายบายค่ะ